เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวดีของทีมเรากันก่อนเลยเมื่อลิเวอร์พูลมีโปรแกรมสำคัญต้องบุกไปเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียมของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงหลังพักเบรกทีมชาติ ทางฝั่งทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็เจอปัญหาวิกฤตอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอย่างหนักเมื่อมีนักเตะเกือบค่อนทีมของพวกเขาได้รับบาดเจ็บไปไม่ว่าจะเป็นแซจิโอโกเมส เควินเดบรอย นาธานอาเก้ จอห์นสโตน เอเดซอน มาเทโอโควาซิช มาเทอุสนูเนส โรดี้ และเออริงบราวฮาแรนซึ่งก็ยังไม่ชัวร์ว่าในจำนวนนี้จะมีนักเตะฟิตกลับมาทันลงสนามในการเจอกับลิเวอร์พูลหรือไม่ อย่างไรก็ตามทางฝั่งทีมของเราเองก็เจอปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานเช่นเดียวกันทั้งในแดนหลังและกองกลางแต่ล่าสุดทางเดวิดลินส์นักข่าวสายหงส์จากทาง This is Anfield ก็ออกมาเปิดเผยข่าวดีให้เราได้ใจชื้นขึ้นมาแบบเยอะๆเลยเมื่อนักเตะส่วนใหญ่ของเราจะพร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับทางเยอร์เกนคล็อปได้อีกครั้งสำหรับการแข่งขันในเกมนี้ ไล่มาตั้งแต่ทางโจโกเมสและอิบราฮิมาโคนาเต้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจนพลาดการลงสนามเจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดก็จะสามารถเรียกความฟิตกลับมาได้ทันในเกมช่วงสุดสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอน ในแผงกองกลางเราก็จะได้ทางไรอันกราเวนเบิร์ชที่ก่อนหน้านี้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่หัวเข่ารวมถึงทางเคอร์ติสโจนที่ได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงจะหายกลับมาทันบุกไปเยือนที่เมืองแมนเชสเตอร์ด้วยเช่นเดียวกัน ขณะที่ทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ที่พลาดการลงสนามในการแข่งขันเกมที่แล้วเนื่องจากติดโทษแบนก็จะกลับมาลงสนามช่วยทีมของเราได้ในเกมสำคัญนัดนี้อีกด้วยเรียกได้ว่าคุ้มกำลังของทีมเรากลับมาแบบเต็มสูบกันเลยทีเดียว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูนักเตะขวัญใจคนใหม่แห่งถิ่นแอนฟิลด์อย่างทางโดมินิกโซบอสไลมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีกันบ้าง เมื่อเขาเพิ่งย้ายจากอาเบราฟซิกมาร่วมทีมของเราในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากสโมสรยอมทุ่มเงินระดับ 60 ล้านปอนด์ฉีกสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทัพแต่เจ้าตัวก็ใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็วและสามารถระเบิดฟอร์มเทพจนกลายมาเป็นกำลังหลักสำคัญในทีมของทางเยอร์เกนคล็อป ขณะที่ตัวเลขในเชิงสถิติก็มีการบ่งชี้ว่านี่คือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่เก่งที่สุดของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้อีกด้วย นั่นทำให้เขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของสโมสรซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลในประวัติศาสตร์ของเราเลยทีเดียว ด้วยความที่เป็นนักเตะที่ครบเครื่องทำได้ทุกอย่างเหมือนกันและมีสไตล์การเล่นที่ทำให้แฟนบอลส่วนใหญ่รวมถึงบรรดากูรูทั้งหลายอดจะนำพวกเขาทั้งสองคนมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ อย่างไรก็ตามล่าสุดตัวของโซบอสไลเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรและเจ้าตัวก็ได้ยืนยันว่าเขาไม่ได้ต้องการจะเป็นอย่างใครทั้งนั้นแต่ขอเป็นตัวของเขาเองในแบบฉบับอย่างที่ตัวเขาควรจะเป็นแม้ว่าการถูกนำไปเปรียบเทียบกับผู้เล่นระดับตำนานเช่นนั้นจะทำให้เขารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งก็ตามที ผมไม่ได้อยากจะเป็นทางสตีเฟนเจอราร์ดนะผมก็แค่อยากจะเป็นตัวของผมเองเท่านั้นโซบอสไลกล่าว แต่แน่นอนที่สุดว่าหากพวกเขานำกระดาษมาวางลงต่อหน้าของผมแล้วบอกกับผมว่าในตอนนี้นายจะสามารถสร้างความแตกต่างหรือมีเส้นทางอาชีพที่นี่กับทางลิเวอร์พูลได้เหมือนกับทางเจอราร์ดนะหากมันเป็นเช่นนั้นแน่นอนว่าผมจะรีบเซ็นสัญญาลงไปในกระดาษนั้นในทันทีเลยล่ะ ไหนๆก็พูดพาดพิงมาถึงอดีตนักเตะเก่าของเราไปแล้วคนหนึ่งข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวของอีกหนึ่งอดีตนักเตะระดับตำนานของเราเช่นเดียวกันอย่างทางชาบี้อรองโซอดีตมิดฟิลด์เท้าช่างทองกันบ้าง เมื่อในตอนนี้เขาได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนและช่วยให้พวกเขาพังงาดขึ้นมารั้งเป็นจ่าฝูงของตารางบุนเดสลีกาได้แบบหล่อๆด้วยผลงานคว้าชัยชนะได้ถึง 10 นัดและสะดุดเสมอไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยยังไม่แพ้ใครเลยในการแข่งขันฤดูกาลนี้ นั่นทำให้เจ้าตัวตกเป็นที่คาดหมายกันว่าจะถูกวางตัวเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของทางเยอร์เก้นคล็อปป์หากถึงเวลาที่ทางนายใหญ่ชาวเยอรมันตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปในอนาคตข้างหน้าท่ามกลางกระแสข่าวว่าเขามีเงื่อนไขในสัญญาที่ทำให้สามารถอำลาเลเวอร์คูเซนได้ไปอยู่กับต้นสังกัดเก่าของตัวเองแต่ล่าสุดทางเฟอร์นันโด คาโร CEO ของทางยอดทีมจากบุนเดสลีกาก็ออกมายืนยันว่ามันหาได้มีเงื่อนไขเช่นนั้นไม่แต่หากท้ายที่สุดตัวของอรองโซเองต้องการจะย้ายไปคุมทีมอื่นพวกเขาก็ไม่คิดจะขวางทางเอาไว้อยู่แล้ว ไม่เลยมันไม่มีเงื่อนไขอะไรแบบนั้นนะคาโรกล่าว ถ้าว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องมีเงื่อนไขก็ได้เพราะเรามีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับทางชาบีและเขาก็รู้ว่าเราเป็นสโมสรที่มีความจริงจัง ท้ายที่สุดเราจะไม่บีบบังคับใครให้ต้องอยู่กับสโมสรต่อไปหากพวกเขาเหล่านั้นไม่อยากจะอยู่กับเราเราก็แค่ต้องการให้เขามีความสุขและรู้สึกดีที่ได้อยู่กับเรา แต่การที่มันจะเป็นเช่นนั้นได้ตัวของเขาเองก็ต้องอยู่กับเราด้วยเหมือนกันและนี่ก็คือเป้าหมายของเราดังนั้นมันไม่ได้มีเงื่อนไขอื่นใดที่จะทำให้เขาสามารถกลับไปคุมทีมอดีตต้นสังกัดเก่าของเขา อย่างไรก็ตามบางอย่างที่เป็นข้อตกลงร่วมกันต่อให้ไม่ได้มีระบุเอาไว้ในสัญญามันก็คือข้อตกลงนะเรารู้ว่าหากเขาต้องการย้ายทีมในอนาคตเราจะมาพูดคุยกันแต่ผมก็หวังว่าเราจะไม่ต้องทำเช่นนั้นเพราะเขาจะอยู่ที่นี่และมีความสุขกับทางเรเวอร์คูเซน เรามาลุยกันต่อเลยกับประเด็นข่าวใหญ่ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรงแต่เป็นเรื่องราวของคู่ปรับร่วมเมืองอย่างทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันและเป็นข่าวใหญ่ที่สุดขึ้นหน้าหนึ่งในสื่อทุกฉบับ ก่อนหน้านี้พวกเขาเป็นหนึ่งในสโมสรที่ถูกพรีเมียร์ลีกทำการตรวจสอบเรื่องการละเมิดกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินและล่าสุดผลการตรวจสอบดังกล่าวก็ได้ออกมาแล้ว เมื่อพวกเขามีการกระทำความผิดจริงหลังมีภาวะขาดทุนถึง304ล้านปอนด์ในช่วงเวลา3ปีหลังซึ่งตามกฎของพรีเมียร์ลีกแล้วได้ระบุเอาไว้ว่าสามารถขาดทุนได้เพียงแค่105ล้านปอนด์เท่านั้น ถึงแม้กระนั้นเอเวอร์ตันก็ยืนกรานว่าพวกเขาได้ปฏิบัติตามกฎและพยายามจะโต้แย้งโดยยกข้อยกเว้นต่างๆขึ้นมารวมถึงข้อยกเว้นที่เกี่ยวข้องในช่วงของการระบาดของโควิด -19 พวกเขาพยายามพิสูจน์ให้เห็นว่าตัวเองไม่ได้กระทำความผิดดังที่คณะกรรมการอิสระได้สอบสวนข้อเท็จจริงออกมาอย่างที่มีการกล่าวถึงพร้อมหยิบยกเหตุผลประกอบทั้งการเรื่องการสร้างสนามใหม่ผลกระทบที่ได้รับจากสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียซึ่งเกี่ยวข้องกับดีลสปอนเซอร์จากทาง USM และการสูญเสียมูลค่าของนักเตะที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วย อย่างไรก็ตามเหตุผลทั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้นคณะกรรมการอิสระตรวจสอบข้อเท็จจริงของพรีเมียร์ลีกกลับมองว่ามันยังฟังไม่ขึ้นและยืนยันว่าพวกเขามีการกระทำความผิดจริงจึงมีบทลงโทษตามมาเป็นการตัดแต้มพวกเขาทันทีถึง10คะแนนทำให้จากเดิมที่เอเวอร์ตันมี14แต้มโดนตัดเหลือเพียงแค่4คะแนนเท่านั้นหล่นมารั้งเป็นรองบ๊วยของตารางโดยมีแต้มเท่ากับทางเบิร์นลีย์แต่ประตูได้เสียดีกว่า ด้านเอเวอร์ตันเองก็ได้ออกแถลงการแสดงความผิดหวังต่อบทลงโทษที่พวกเขาได้รับและก็ยืนยันว่าสโมสรจะมีการดำเนินการเพื่อยื่นอุทธรณ์ต่อพรีเมียร์ลีกต่อไปตามลำดับ ไปกันต่อเลยกับอีกหนึ่งประเด็นข่าวใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินเช่นเดียวกัน และจะส่งผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์ของทีมเราโดยตรงกันบ้าง เพราะนอกจากเอเวอร์ตันแล้วก็อย่างที่เราทราบข่าวกันว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีก็เป็นอีก2สโมสรที่ถูกพรีเมียร์ลีกสั่งตรวจสอบในเรื่องของการละเมิดกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ล่าสุดทาง The Times และ Sky Sports สองสื่อใหญ่ที่เชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ออกมารายงานข่าวตรงกันว่าทั้งสองสโมสรกำลังเผชิญหน้ากับบทลงโทษที่รุนแรงถึงขั้นการสั่งตัด 30 แต้มหรือการปรับตกชั้นหากคณะกรรมการอิสระของพรีเมียร์ลีกมีการตัดสินออกมาว่าพวกเขามีการกระทำความผิดจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้ถูกกล่าวหาว่ามีการละเมิดกฎไปมากกว่า 100 ครั้ง ส่วนทางเชลซีก็ต้องเจอผลกรรมที่พวกเขาได้เคยก่อเอาไว้ตั้งแต่ยุคสมัยของทางโรมันอับราโมวิชยังเป็นเจ้าของสโมสรมาตามหลอกหลอนพวกเขา ซึ่งเคยทำให้พวกเขาถูกสั่งแบนห้ามซื้อขายนักเตะมาแล้วในอดีตที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างเคสของทางเอเวอร์ตันกับเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือใน2รายหลังมีความพยายามจะหลบเลี่ยงกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินแบบแนบเนียนกว่า รวมไปถึงการตกแต่งบัญชีต่างๆด้วยวิธีการต่างๆนานาทำให้การตัดสินของพวกเขาจำเป็นต้องใช้เวลามากกว่าในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงเพื่อมายืนยันการกระทำความผิดของพวกเขาให้มีความกระจ่างชัดต่อสาธารณะถึงจะสามารถมีบทลงโทษที่แน่นอนออกมาได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ